คนที่ฟ้าลิขิตให้มาครองคู่กับคุณเขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ แล้วก็ Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟนะคะ มีเกณฑ์จะเป็นคนโสด โสดต่อสู้ ฝ่าฟัน ทำอะไรตามลำพัง เป็นคนที่เชื่อในผลกรรมเวรกรรม เชื่อในโชคชะตาพรหมลิขิต หากว่าคนที่ใช่ยังไงคุณก็จะได้พบได้เจอ เป็นคนที่ไม่ได้เสาะแสวงหาคนรักความรัก แต่หากได้พบได้เจอแล้วรู้สึกว่าคลิกกัน รู้สึกว่าพูดคุยกันถูกคอ คุณก็พร้อมที่จะเปิดโอกาส พร้อมที่จะสานสัมพันธ์ เป็นคนที่ไม่ได้จีบใครก่อน มีความเหงา อยากมีแฟน แต่ก็ จนกว่าจะได้พบได้เจอคนที่ใช่นะคะ ในพลังงานของคุณ เป็นคนที่ทำอะไรได้เอง ไปไหนได้เอง มีความเข้มแข็ง มีความอดทน มีความเก่งในตัวเอง เป็นคนที่สู้ไม่ถอย แล้วก็มีความจริงใจด้วยนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทำอะไรที่ไม่ดี หรือว่าทำบาป ทำกรรม ไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมกับใคร อยู่คนเดียวได้ ไปไหนได้ แต่หากว่ามีแฟนก็ดี แต่หากว่ายังไม่มีก็ไม่เป็นไรนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่ฟ้าลิขิตให้มาครองคู่กับคุณเขาคือใครนะคะ ใครคือคนที่ฟ้าลิขิตให้มาครองคู่กับคุณขอพลังงานของเขาหน่อย สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เดทนะคะ พลังงานของคนราศีพิจิก สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดิน พลังงานของเขายังไงคุณก็หนีเขาไม่พ้น หากไม่ใช่แฟนเก่าในชาตินี้ก็อาจจะเป็นรักในอดีตชาตินั่นเองนะคะ มาทั้ง4ไม้เนาะพลังงานของการแต่งงานนะคะ คนรักความรักสองถ้วยคนที่ศีลเสมอกันคู่แท้คู่ทวินเฟรมนะคะ ยังไงก็ตัดกันไม่ได้ตัดกันไม่ขาด เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียพร้อมเสี่ยงพร้อมลุย บุคลิกภายนอกอาจจะดูเหมือนเป็นคนหัวแข็งเป็นคนปากแข็ง แต่ถ้าได้รู้จักจะรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่อ่อนโยนจริงใจ แล้วก็ฝากชีวิตไว้ได้นะคะ ขี้หึงขี้หวง แต่ว่าความหึงความหวงของเขา จะไม่ค่อยแสดงออก ผ่านคำพูด แต่จะผ่านการประชด ผ่านการกระทำสีหน้าแววตามากกว่า แต่ตอนที่ความรักดีๆ คนคนนี้เป็นคนที่โรแมนติกมากๆนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นรักต่างวัย หรือรักเก่า return หรืออาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ว่าเพิ่งจะมาตัดสินใจสานสัมพันธ์กันก็ได้ หากว่าไม่ได้รู้จักกันเลยนะคะ ก็เป็นพลังงานของคนเก่าในอดีตชาติเลยนะคะ มาเพื่อตามหาคู่แท้ของเขา ยังไงก็หนีกันไม่ขาด ยังไงก็หนีกันไม่พ้น ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด ยังไงคุณและเขาก็จะได้พบได้เจอกันนะคะ พลังงานของคนโสด โสดสนิทนะคะ อยากมีคนรัก อยากมีแฟน แต่ไม่ชอบออกไปหา ไม่ชอบที่จะจีบใครก่อน ถ้าได้พบได้เจอแล้วพูดคุยกันรู้เรื่องก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ แต่ถ้าไม่พบไม่เจอก็สามารถอยู่ตามลำพังได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คุณและเขาได้พบได้เจอกันหรือยัง หรือว่าอีกนานไหมที่คุณและเขาจะได้พบได้เจอกันนะคะ คนที่ฟ้าลิขิตมาให้คู่กับคุณนะคะ ยังไงก็หนีกันไม่พ้นตัดกันไม่ขาด เพราะว่า มีพลังงานของการเป็นคู่รักคู่แท้นะคะ การแต่งงานนะคะ การดูแลกันและกัน มีกันและกันนะคะ การครอบครองเนาะ เก้าไม้นะคะ จับไว้ถือไว้ไม่ปล่อยนะคะ ถ้าหากว่าได้พบได้เจอกันแล้วก็มีความสำคัญต่อกันและกันมากๆนะคะ The Star ความหวังการขอพรนะคะ ถ้ายังไม่ได้พบไม่ได้เจอก็ใกล้มากๆ แต่มีเกณฑ์ว่าถ้าคุณและเขาได้พบได้เจอกัน คุณทั้งคู่จะรู้สึกถึงความพิเศษ พิเศษมากๆ เหมือนกับคนนี้ตรงสเปคมากๆ คนที่ได้พบได้เจอคนนี้เหมือนคุยกันรู้เรื่อง ทั้งๆที่ได้เพิ่งได้พบได้เจอ ครั้งแรกที่ได้พบได้เจอก็รู้สึกถูกชะตา พูดคุยกันรู้เรื่อง พูดคุยไปในทิศทางเดียวกันมากๆนะคะ 6ดาบนะคะ สถานการณ์ในอนาคตที่ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้น แต่ก็พร้อมที่จะไป พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะลองนั่นเองนะคะ มีเกณฑ์มากๆว่าน่าจะได้พบได้เจอกันแล้ว แต่ยังไม่มีสถานะต่อกัน แต่รู้สึกดีต่อกันมากๆนะคะ The Hermit นะคะ ต่างคนต่างมีพื้นที่ของตัวเอง แต่รู้สึกว่าเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน ชีวิตดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ยังมีพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันอยู่ หากได้พบได้เจอกันแล้ว มีเกณฑ์ว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน แต่ว่ามีความพิเศษ มีความรู้สึกดีที่มีให้ต่อกัน เวลาที่ได้พบได้เจอกัน รู้สึกว่ามีความสุขมากกว่าเวลาที่ไม่ได้พบไม่ได้เจอ รู้สึกว่าชีวิตได้รับการเติมเต็ม รู้สึกว่าชีวิตมีใครสักคน มีคู่คุย มีคนที่รับฟังกันและกันนั่นเองนะคะ สามเหรียญนะคะ ได้พูดได้คุยได้พบได้เจอเพื่อนคุณเพื่อนเขาคนรอบตัวเขาคนรอบตัวคุณ ได้รู้จักได้เห็นหน้าค่าตากันมาบ้างแล้วนั่นเองนะคะ ตอนนี้หากเปิดใจให้ใครรู้สึกดีกับใคร รู้สึกว่าคลิกกันมากๆนะคะ แต่ว่ายังไม่มีสถานะที่ชัดเจนต่อกัน เขาเป็นคนที่ หวาน มากๆ พูดเพราะสุขุม เอาอกเอาใจเก่ง แสดงออกถึงความรัก แสดงออกถึงความห่วงใยใส่ใจได้อย่างชัดเจน แต่อย่าให้โกรธ เพราะจะนิ่ง นิ่งมากๆ ถามคำตอบคำ เป็นคนใจเย็น เป็นคนอ่อนโยน แต่ในบางครั้งขี้เหวี่ยงขี้วีน หากว่ามีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกใจเขานะคะ เป็นคนที่โกรธง่าย แต่ถ้ารู้วิธีง้อ รู้วิธีคุยก็หายได้ง่ายเช่นกัน ไม่ชอบง้อใครก่อน แต่ถ้าหากว่าได้รับการง้อ เขาจะอ่อนให้ เขาจะยอมให้เป็นคูณ2หรือว่าเป็น2เท่าเลยนั่นเองนะคะ เขานั่นเองคือคนที่ฟ้าลิขิตให้มาครองคู่กับคุณนะคะ คนที่คุณรู้สึกดีกับเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบได้เจอ แล้วยิ่งได้พูดได้คุยได้รู้จักกัน ยิ่งสนิทสนมแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตมีความสุขมากขึ้น ยิ้มได้มากขึ้น ตอนที่ได้พบได้เจอกับเขา หรือตอนที่ได้พูดได้คุยกับเขา แล้วรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีความสุขมากขึ้น ยิ้มได้มากขึ้น หลังจากที่มีเขา หลังจากที่ได้พูดได้คุยกับเขา หรือว่าหลังจากที่ได้เจอเขานั่นเองนะคะ